ตอนนี้เรือเราเละแล้วนะครับ
เรือเราทำได้ไหมตอนนี้
ตอนนี้ เราช่วยต่อไม่ได้ครับเนี่ย
เก่ง
ทะลุหมดแล้วครับโดนปลาของใส่แล้วก็ต้องเร่งเรือหนีนะครับเสียใจครับเสียใจ อยากช่วยทุกคนครับแต่มาเจอเหตุการณ์นี้ เอานะครับ เรามาเจอของดีก็แล้วครับของดีหาดใหญ่วันนี้ตั้งใจช่วยกัน เอา
มาก็ไปอยู่ คนจับกล้องเลยก็มาถือวี แรกถือวีเดียวเลย มาโดนตัดกล้องเดียวยังได้ป่านลอย
นี่ครับตอนนี้เรือเราเละแล้วนะครับ
เรือเราทำได้ไหมตอนนี้
ตอนนี้ เราช่วยต่อไม่ได้ครับเนี่ย
เก่ง
ทะลุหมดแล้วครับ เรือเสียหายมากครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเอานี้แล้วเอานี้ได้ก่อน
เก่ง
นี่ครับตรงนี้นะครับ
อันนี้
เราลองวิ่งขอดูเซอร์เวย์เส้นทางแป๊บเดียวครับ โดนปลาของใส่แล้วก็ต้องเร่งเรือหนีนะครับ เราต้องเร่งเรือหนีแล้วก็ เรือไปชนของใต้น้ำนะครับไม่ทราบว่าเป็นอะไร
ร่องจัน
เนี่ยครับพังหมดแล้วครับตอนนี้เราพวกเราต้องถอนกำลังนะครับชุดเราถอนกำลัง นะครับไม่ไหวแล้ว
เนี่ยลองเลยไอ้
ไม่คือถือว่า
นี่ครับ นี่ครับหน้า ตรงหน้าหาดใหญ่ค้าข้าว เลยก็ไปจะเป็นสะพานลอยโดนปลาที่สะพานลอยเมื่อกี้สะพานลอยตรงนั้น เราอยู่หน้า เงินติดล้อ หาดใหญ่นะครับตอนนี้ถอนกำลังครับ ยังมีอีก2ลำเราน่าจะเข้าไปบางกล่ำแล้วครับตรงนี้ไม่ไหวแล้วครับ ไปก่อนครับ เนี่ยครับจุดนี้นะครับ แล้วก็เร่งเรือแบบทะลุมา โดนมาจากจุดนั้นครับที่เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมครับ แล้วก็วิ่งมาเรือมาจมตรงนี้ครับ เรือมาจมตรงนี้ก็เนี่ยยกเครื่องขึ้นเนี่ยทีมงานเราก็ต้อง ถอนกำลังกลับแล้วครับ ไปบางกล่ำกันต่อ เสียใจครับเสียใจ อยากช่วยทุกคนครับแต่มาเจอเหตุการณ์นี้เราก็ต้องเราไปต่อไม่ได้ครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เราต้องกลับแล้วครับ
หาดใหญ่ในกล้องเตะครับ
เนี่ยเจอแล้วครับของดีหาดใหญ่ในครับเจอมาแล้วครับ
กล้องเตะ กล้องเตะด้วย
ไม่มาเจอกับตัวเองเราไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่อยากเชื่อนะครับแต่ตอนนี้เชื่อแล้วครับ
เชื่อแล้ว
เชื่อแล้ว
เพื่อนจริงๆ
เช้าเจอกับตา น้ำตาตกครับ
ครับ ยอมครับยอมออกไปตรงอื่น
ออกไปจุดอื่นก่อนครับ
ครับ
จุดที่อยู่ไม่ได้เลย
โอเคครับ
ไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยอยากช่วยครับแต่ว่าที่บ้านอยู่ไม่ไหวเลย
นี่ครับทีมงานเรามีอีกหลายคนนะครับ รออยู่ที่รถด้วยก็มี
ที่ก่อนมาเพื่อเด็กกัน
ใช่เรามาชุดแรกๆ
เราย้ายมาเรื่องมัน
ใช่
เราอยากมาเรื่องมาช่วย
ช่วยไม่ไหวก็ถอน
คือก็ว่าบางคนก็ว่าทำไมไม่ป่าข้าวมามั่ง
โอเค ใช่เรา ต้องวิ่งดูถนนก่อนว่ารอบแรกอ่ะมันจะเป็นยังไง
ใช่เราต้องช่วยเลยก่อน
ครับ
คือทุกคนย้ายขึ้นเรือลำเรือลำแก่นี้ขึ้นเรือไป10 คนล่ะ